มา นีมานี มีตา กา กา มี ตา อาอา มีตา มี เอ้ยตามานา มีดีตี ตา ดี มาเอ้ย นา ดี มานีมีตา ตา มีนา กา มา นา ตา มานา ตามีนาดี อา มา นา อามีนา นามีงู นามีปู กาดู ปู งูดูปู มานี มานาอา ดู ปูงูหู ตามา ปา พา นา หา อากา ตี มี ปีดี ตา ปู ปูนา หูตา ตีตาปู ดูดี ดี อาดูกา ตาดูงู มา หาตา ดูปูนา หา ปูนา งูมีตา มีปูนามา นา มีงูเอ้ย นามีรูงู นา มีรูปู มานี พา โค
ตอโอ
โต เอาใหม่ นามีรูงู นามีรูปู มานี พา โตมาหาอา มานี พาโตมานา มานีพา โต หาปู มานี พา โต ดูปู ตอโอโต พอโอโพ นอโอโน ปอโอโป มอโอโม อโอโอหโอโห นา จา ตา อา วา กา ลา ดีตี มี ปี วี ดี ดู รู ปู หู งู อาโต โมโห ปูนา กากี นาดี อีกา อารี มี โม โห โต ตา ดี มี งู มา พา มานา อาดูปู อา หา ปูนา ปูนาหามีตา มี กา มานา มี หู มี ตา